ผมขอเชิญ
เซ
พี่สมยศ
สักพักเขาจะจับ
พฤกษาเกษมสุข อดีตนักโทษ112นักโทษการเมือง กล่าวคำครับผม ขอเชิญครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ คือ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หมาเตี้ย
งั้นก็ต้อง
ถูกฆ่าตาย ผู้คนในสังคม
พี่
ก็เรียกร้อง
ขออนุญาตแป๊บนึงรบกวนขยับห่างๆเลยนะคะ
ตำรวจเอาฉบับนี้มาให้เรานะคะขอความร่วมมือยืนห่างกัน1 เมตร
ยืนห่างกัน1 เมตรค่ะ
ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
รบกวนยืนห่างกัน1 เมตรค่ะ
ฉบับที่1ข้อ 15และคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี
พูดต่อเลยค่ะพี่
ครับ2563เรื่องการแต่งตั้งผู้กำกับการปฏิบัติงานหัวหน้าผู้รับผิดชอบและพนักงานเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ขนาดหมาตายนะครับที่เชียงใหม่
เพื่อเป็นการลดโอกาส
มีการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับสุนัขตัวนั้น
ให้ขยายไปในวงกว้าง
แต่ทำไม
การทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
คนที่ตายไป
การกระทำอันเป็นการฉวยโอกาสซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน หรือการกลั่นแกล้งเพื่อแพร่เชื้อโรคณที่ใดๆทั่วราชอาณาจักรเว้นแต่เป็นการทำกิจกรรมภายในครอบครัวที่อยู่ในเคหสถานของตนเองหรือกิจกรรมของทางราชการ ซึ่งมีมาตรการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลที่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับอย่างที่พี่น้องประชาชนทราบว่านะครับมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในการที่ปฏิบัติตามนะครับตามพรกฉุกเฉินนะครับ เราจะต้องไม่จัดกิจกรรมใดๆในการที่จะเป็นการแพร่กระจายของไวรัสนะครับหากท่านใดนะครับฝ่าฝืนนะครับหากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งหรือ ตามประกาศที่แจ้งไว้นะครับต้องระวังโทษนะครับตามมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดนะครับการบริหารราชการฉุกเฉินนะครับพ.ศ. 2548 นะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ต้องขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ทำกิจกรรมนะครับขอให้ท่านนะครับเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับเนื่องจากตอนนี้นะครับทุกท่านมาทำกิจกรรมนะครับใกล้ชิดเกินไปนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ช่วยกันนะครับแก้ไขนะครับเนื่องจากช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับรวมทั้งกันนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ รวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกรุณานะครับเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับไม่ยืนชิดติดกันจนเกินไปนะครับอาจจะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสที่ได้นะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหานะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะครับบุคคลทั่วไปสัญจรไปมานะครับต้องขอความร่วมมือนะครับ การจะทำกิจกรรมต่างๆนะครับต้องนะครับ การทำกิจกรรมต่างๆนะครับ จะต้องอยู่ภายใต้กรอบนะครับ
เขากำลังพูดอยู่ฮะ
ขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือครับคุณพี่ ขอความร่วมมือครับ ขอความร่วมมือ ไม่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เนาะคุณพี่เนาะ ไม่ทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ ขอเจ้าหน้าที่ทำตามหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับคุณพี่ผู้ชายเนาะ
เขาอยากให้
ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ขอความร่วมมือครับเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหานะครับ ขอความร่วมมือด้วยครับ
อย่าตามมานะอย่าตามมาครับ
ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับ ขอบคุณมากครับ
สื่อมวลชนเดี๋ยวรบกวนเคลียร์ทางให้พี่น้องประชาชนหน่อยครับ ขออนุญาตเคลียร์ทางหน่อยครับพี่ให้ประชาชนเดินเข้ามา
รบกวนพี่สื่อมวลชน
ขอเคลียร์ทางให้คน
เคลียร์ทางให้
ให้คนให้ดอกไม้หน่อยครับ
พ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ
ต่อโดมลงได้ครับ
เดินสู้
ได้
ความคิดต่างก็ไม่ถูกคนจะตายนะคะ กูอุ้มหายนะคะ
เชิญทางนี้ได้เลยครับเชิญทางนี้ได้เลยครับ
ถึง